ผู้ว่ากทมเป็นประธานทำบุญตักบาตรพระสงฆ์66 รูปค่ะเนื่องในวันสงกรานต์ก่อนจะรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะเช้านี้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์66 รูปเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ที่ลานคนเมืองค่ะก่อนจะเป็นประธานในพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุทางนี้ที่บริเวณลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการอัญเชิญพระพุทธสีหิงจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมาประดิษฐานไว้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึง 14 เมษายนค่ะเพื่อให้ประชาชนได้ไหว้สักการะและส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์นะคะซึ่งงานเทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานครประจำปี 2566 นี้นะคะจัดขึ้นภายใต้ชื่องานสงกรานต์ลานคนเมืองก็จะมีกิจกรรมนะคะพิธีสวดพระปริตรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์และก็แจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ของไทยค่ะนอกจากนี้นะคะก็มีร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ Bangkok Brand และของดีจาก 50 เขตกิจกรรมการแสดงการละเล่นพื้นบ้านส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรมไทยและกิจกรรมรื่นเริงในรูปแบบของงานวัดค่ะในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะส่งความรักความปรารถนาดีถึงคนไทยทุกคนค่ะขอให้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยด้วยความเอื้ออาทรเกื้อกูลต่อกันและเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวเนื่องในโอกาสประเพณีสงกรานต์ว่าขอส่งต่อความรักความระลึกถึงและความปรารถนาดีมาอย่างพี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศและต่างประเทศห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาสำคัญนะคะที่พี่น้องชาวไทยจะได้ร่วมเฉลิมฉลองประเพณีสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าและวิถีชีวิตอันงดงามของไทยตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติที่มีเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลายไปทั่วโลกนอกจากนี้นะคะเทศกาลสงกรานต์ยังเป็นเทศกาลแห่งความอบอุ่นที่ประชาชนคนไทยค่ะจะได้ใช้เวลาอันมีค่าอยู่ร่วมกับครอบครัวอย่างมีความสุขได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งกิจกรรมทางศาสนารดน้ำดำหัวขอพรบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเพื่อความสุขสวัสดีและความเป็นสิริมงคลซึ่งนายกเองนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคนจะเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะด้วยความเอื้ออาทรเกื้อกูลต่อกันนะคะมีสติไม่ประมาทแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยซึ่งในช่วงท้ายนะคะนายกรัฐมนตรีได้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยค่ะอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคารพนับถือ รวมถึงเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะโปรดดลบันดาลประทานพรให้ประชาชนคนไทยประสบแต่ความเป็นมงคลมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาเข้มแข็งและขอให้ทุกคนเดินทางในช่วงเทศกาลนี้ด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยปราศจากอันตรายทั้งปวงค่ะส่วนเรื่องของการเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะรัฐบาลก็แสดงความห่วงใยนะคะกำชับทุกหน่วยดูแลผู้จัดกิจกรรมทุกพื้นที่ต้องช่วยกันตรวจสอบความปลอดภัยของสถานที่จัดงานระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องไฟดูดไฟช็อตนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบถึงบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ว่าประชาชนได้เริ่มออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักค่ะด้วยอากาศที่ร้อนและก็เว้นกิจกรรมนี้ไปกว่า3ปีค่ะในช่วงการระบาดโควิด -19 ซึ่งตอนนี้นะคะหลายพื้นที่ก็จัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและจากที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางออกมาท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมงานสงกรานต์ในจุดต่างๆจำนวนมากค่ะนายกเองก็เป็นห่วงในประเด็นความปลอดภัยจากการเล่นน้ำนะคะกำชับหน่วยงานที่รับผิดชอบกำกับดูแลจัดกิจกรรมค่ะในแต่ละพื้นที่ต้องให้ความสำคัญตรวจติดตามผู้จัดงานดูแลให้เกิดความปลอดภัยในทุกด้านกับผู้ร่วมงานพื้นที่ใดที่คาดว่าประชาชนจะไปเยอะก็ต้องประกาศแนะนำข้อควรระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเบียดเสียดการดูแลป้องกันตนเองของผู้เข้าร่วมงานเมื่อไปถึงพื้นที่แออัดขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่ก็ต้องมีแผนในการเผชิญเหตุด้วยนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีห่วงใยต่อกรณีอันตรายจากไฟดูดไฟช็อตในช่วงสงกรานต์ค่ะดังนั้นขอให้ผู้จัดการนะคะตรวจสอบเรื่องของระบบไฟอย่างเข้มงวดค่ะสำรวจบริเวณจุดเสี่ยงโดยรอบโดยเฉพาะจุดที่ตั้งเครื่องตัดไฟเมื่อเกิดเหตุสามารถหาจุดตัดไฟได้อย่างรวดเร็วตรวจดูบริเวณที่เล่นน้ำถ้ามีปลั๊กหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสี่ยงนะคะถ้าพบชำรุดก็ต้องซ่อมแซมในทันทีรวมถึงถ้ามีการทำอุโมงค์น้ำหรือว่าปาร์ตี้โฟมนะคะต้องตรวจการติดตั้งอุปกรณ์ฉีดน้ำราวสายน้ำการฉีดสร้างโฟมซึ่งทุกอย่างต้องปลอดภัยทั้งหมดค่ะในส่วนของประชาชนเองนะคะเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะถ้าตัวเปียกก็อย่าไปสัมผัสวัสดุนำไฟนะคะอย่างเช่นการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าการกดกริ่งการเสียบปลั๊กหรือการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะซึ่งประชาชนเองก็ต้องระมัดระวังตนเองด้วยค่ะไปดูต่างจังหวัดค่ะแม่ฮ่องสอนปีนี้ตั้งเป้าที่จะลดอุบัติเหตุเทศกาลสงกรานต์นะคะไม่เกิน20ครั้งเสียชีวิตไม่เกิน1รายค่ะส่วนหมอกควันที่เกิดขึ้นนะคะตอนนี้ยังไม่กระทบการสัญจรนายประเสริฐจิตพลีชีพค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์นะคะบอกว่าปีนี้จังหวัดตั้งเป้าควบคุมปริมาณการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ไม่เกิน20ครั้งและเสียชีวิตไม่เกิน1คนค่ะซึ่งนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองก็กำชับเจ้าหน้าที่ทุกนายนะคะต้องปฏิบัติงานอย่างเต็มพื้นที่ค่ะที่จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ลดความสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนนค่ะส่วนเรื่องของสถานการณ์หมอกควันไฟป่าในพื้นที่และก็ฝุ่น PM 2.5 นะคะตอนนี้ก็เกินค่ามาตรฐานอยู่บ้างค่ะแต่เชื่อว่าไม่น่าจะกระทบต่อการสัญจรไปมาในจังหวัดนะคะรวมถึงการสัญจรของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะวันนี้ประเทศไทยอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังฝนฟ้าคะนองด้วยกรุงเทพวันนี้ร้อนสุด39องศาค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนตอนนี้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและก็จะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ทางนี้นะคะมีลมใต้ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะเลยจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกับภาคตะวันออกนะคะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเช่นกันค่ะและในช่วงวันที่ 15-16 เมษายนนะคะประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนนะคะเป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงลูกเห็บตกแล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าด้วยกรุงเทพปริมณฑลวันนี้อากาศร้อนนะคะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียสเลยค่ะปิดท้ายกันที่ประเด็นทางการเมืองค่ะแม้จะเป็นช่วงสงกรานต์นะคะแต่ก็ยังคงหาเสียงกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดอนุทินย้ำนะคะนโยบายภูมิใจไทยไม่ขายฝันทำได้จริงมุ่งช่วยเหลือประชาชนที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายกัญชาก็ทำสำเร็จมาแล้วพร้อมเดินหน้าต่อนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงนโยบายของพรรคค่ะโดยย้ำว่าภูมิใจไทยให้ความสำคัญกับทุกคนไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังช่วยเหลือประชาชนบนพื้นฐานของความมั่นคงเราไม่ได้ลดแลกแจกแถมแต่เราต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนสนับสนุนความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยการให้คนไทยทุกคนค่ะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการการไฟฟ้าประชาชนสนับสนุนใช้ทุกครัวเรือนใช้พื้นที่ของตัวเองหรือพื้นที่ส่วนกลางในชุมชนติดตั้งโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้าขายให้กับรัฐบาลลดค่าไฟฟ้าได้ไม่น้อยกว่า 450 บาทต่อเดือนและสิทธิ์การซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบ้านละ1คันค่ะในราคา 6,000 บาทด้วยการผ่อนชำระเดือนละ100 บาทเป็นเวลา 60 เดือนและนโยบายให้คนไทยที่บรรลุนิติภาวะ 20 ปีขึ้นไปค่ะมีวงเงินกู้ฉุกเฉินคนละ 50,000 บาทเพื่อใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินของชีวิตตัวเองและครอบครัวหรือจะใช้เป็นทุนประกอบอาชีพสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองรวมถึงใช้เงินปิดวงจรหนี้นอกระบบด้วยทางนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยย้ำนะคะว่านโยบายของพรรคเป็นนโยบายระยะยาวไม่ใช่นโยบายระยะสั้นทำได้จริงไม่ขายฝันเพราะว่าก็ทำสำเร็จมาแล้วอย่างเช่นกัญชาค่ะแต่อาจจะมีปัญหาเพราะบางพรรคกลัวภูมิใจไทยจึงพูดแต่เรื่องแย่ๆของกัญชายืนยันว่าภูมิใจไทยไม่ปิดกั้นโอกาสประชาชนแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News